ครับ สวัสดีครับ ผม Eto Gamer นะครับ ก็สวัสดีเพื่อนชาว Roblox กันทุกท่านด้วยนะครับ คลิปนี้ก็อยู่กันใน map All Star Tower Defense นะครับ คลิปนี้นะผมจะพาไปลง Tower Mode นะครับ เป็นหอคอยชั้นที่ เก้าสิบแปด นะครับ อ่าส่วนตัวที่ผมจะไปเล่นก็จะมีมิคาสะนะครับผม ก็จะเป็นตัว buff เงินด้วยนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ผมก็จะใส่ orb ระเบิดไว้นะครับ เลเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นแอตตานะครับ เลเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับ ผมก็จะใส่ orb ไฟไว้นะครับ damage อยู่ที่ สามหมื่นสี่พันสองร้อย นะครับ แล้วตัวต่อไปก็จะเป็นตัวนักประดาน้ำนะครับผม เลเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับ ใส่ orb ลดเงินนะครับ หนึ่งร้อย ไปเนาะ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นตัว Speed Wagon นะครับ เลเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับผม แล้วก็ใส่ orb ลดเงิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไปนะครับ โอเค พร้อมแล้วเราไปลุยกันเลยดีกว่านะครับ ชั้นที่ เก้าสิบแปด นะครับ โอเค สตาร์ท โอเค เราเข้ามาแล้วนะครับ ผมก็จะวางตัวนักประดาน้ำก่อนเลยนะครับ ก่อนขึ้น wave ที่หนึ่งนะครับ โอเค กดเป็น normal ไปนะครับ แล้วก็จะ เล่นกันแบบ auto skip นะ เปิดไว้เลยนะครับ โอเค แล้วก็กดคูณสองไปเลยนะครับ wave ที่หนึ่งนะครับ ผมก็จะตัวนักประดาน้ำนะครับ หนึ่งขั้นนะครับ เราพอ wave ที่สองเนี่ย ผมก็จะวาง Speed Wagon นะครับ โอเค ผมก็จะอัพ Speed Wagon นะครับ อ่า จะวาง Speed Wagon นะครับ แล้วก็จะอัพด้วยนะหนึ่งขั้นนะครับ แล้วก็ก่อนขึ้น wave ที่สามนะครับ ก็จะอัพอีกหนึ่งขั้นนะ โอเค อัพไปนะครับ พอขึ้น wave ที่สามนะครับ ก็จะอัพ Speed Wagon นะครับ จนถึงขั้นห้านะครับ เราก็จะมาเทให้กับตัวนักประดาน้ำนะครับหนึ่งขั้นนะครับ แล้วก็จะอัพอีกหนึ่งขั้นนะครับ โอเค ก่อนขึ้น wave ที่สี่นะ โอเค อัพไปนะครับ พอขึ้น wave ที่สี่นะครับ ผมก็จะอัพ Speed Wagon นะครับสองขั้นนะครับ แล้วก็จะมาวางตัวมิคาสะนะครับผม โอเค วางเลยนะครับ หนึ่งตัวนะ โอเค แล้วก็รออัพ Speed Wagon ได้เลยนะครับ โอเค อัพไปนะผม จนถึงขั้นที่เก้านะครับ แล้วก็จะวางตัวมิคาสะเพิ่มนะฮะ หนึ่งตัว โอเค ขั้นที่หกนะครับ ผมก็จะอัพ Speed Wagon นะครับ สองขั้น แล้วก็จะวางแอตตาด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับสองตัวนะ แล้วก็จะมาวางแอตตาตรงนี้นะครับ โอเค มีเท่าไหร่นะครับ วางให้หมดเลยนะครับ โอเค พอขึ้น wave เจ็ดนะ ผมก็จะ อัพ Speed Wagon นะครับ สองขั้นนะ โอเค แล้วก็รออัพ Speed Wagon ได้เลยฮะ โอเค wave ที่แปด อัพ Speed Wagon นะครับ ไปสองขั้นนะครับ โอเค โอเค wave ที่เก้านะครับ ก็ Speed Wagon ไปหนึ่งขั้นนะครับ ผมก็จะมีกระสานะครับผม ไปตัวละขั้นนะ ผมก็จะมาให้ตาด้วยนะครับ หนึ่งขั้นนะครับผม โอเค ขั้นที่ โอเค wave ที่สิบนะครับ ก็จะมา Speed Wagon หนึ่งขั้นนะครับ โอเค เดี๋ยวจะอัพมิคาสานะครับผม โอเค อัพไปนะครับ wave ที่สิบเอ็ดนะครับ ผมก็จะลงให้กับ Speed Wagon นะครับ หนึ่งขั้นนะครับ แล้วก็จะอัพแพตต้าด้วยนะครับ โอเค wave ที่สิบสองนะครับ ผมก็จะอัพ Speed Wagon ไปหนึ่งขั้นนะครับ ก็พอแล้วนะครับ อัพถึงแค่ขั้นที่สิบเก้านะครับผม Speed Wagon wave ที่สิบสองนะ โอเค ผมก็จะลงให้กับมิคาสะก่อนนะครับ โอเค wave ที่สิบสามนะครับ ก็ อัพมิคาสะเลยครับ ยาวๆ อัพไปเลยนะครับ โอเค wave สิบสี่นะครับ ก็จะ มิคาสะเลยนะครับ ผมก็จะขายแอตตานะครับ สองตัวนี้ทิ้งนะ แล้วก็จะมาอัพแอตตาเลยนะครับ โอเค มีเงินเท่าไหร่นะครับ ก็เทให้กับแอตตาให้หมดเลยนะครับ โอเค ก็มีคาสะก็ตีไกลอยู่นะครับ หน้าบ้านเลย โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับในการเล่นนะครับ ก็นำไปปรับใช้กันดูนะครับผม โอเคก็ โอเคครับ ก็ผ่านเรียบร้อยนะครับ ก็ลองไปปรับใช้กันดูนะครับผม โอเค คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ See you again.